รถรุ่นพรีเมียมลงแล้วนะ ในส่วนของใครนะคะที่กำลังตั้งหน้าตั้งตารอ Travo สองจุดแปด รุ่นพรีเมียมเกียร์ออโต้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้ยังไม่ใส่ชุดแต่งนะ ยังเดิมๆอยู่นะคะ เดี๋ยวรอสั่งแต่งพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวโอมาพามาดูออปชันแล้วก็หน้าตาคันเดิมๆก่อนละกันนะคะ ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะเป็น สีเดียวนะคะ กับตัวรถนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะเป็นสีดำเงาแล้วนะคะ ชายด้านล่างเป็นสีเงินแบบนี้เลยค่ะ ในส่วนของออปชันนะคะ ไฟหน้านะคะเป็น แอล อี ดี แล้วแก้มนะคะเป็นสีดำเงา เซ็นเซอร์รอบคันนะคะ ไฟตัดหมอกมาให้อยู่แล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง สองจุดแปด กำลังแรงม้าอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะคะ มีความแรงแล้วก็นุ่มหนึบนะ เบรกนะคะ เป็นดิสเบรกแบบหน้าหลังนะคะ ออปชันค่อนข้างครบเลย ปุ่ม Push Start นะคะ แล้วก็เบรกมือไฟฟ้านั่นเอง ซุ้มล้อนะคะ คันนี้มีมาให้แล้วนะ รุ่น Smart Young นะคะ ล้อนะคะก็จะประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวรอตอนแต่งหล่อกว่านี้แน่นอน พร้อมกับ Blind Spot Monitor นะคะ หรือว่าการเตือนมุมอับสายตานะคะ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นสีดำเงามาให้แล้วนะคะ มือจับเป็นสีดำเงามาให้แล้ว มาพร้อมกับปุ่ม Smart Entry นะคะ หรือว่าล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะคะ ได้ตรงนี้ได้เลยนะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้เรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวโอจะพามาดูด้านในเลยนะคะนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นพวงมาลัย power อยู่นะคะ หน้าจอในคอนโซลกลางนะคะ อ่าเหมือนรุ่นท็อปเลย เหมือน Overland เลยนะคะของเบรกนะคะ เป็นเบรกไฟฟ้าเบรกโฮเรียบร้อยแล้ว เบาะนะคะยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะ ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลย เดี๋ยวโอแถมเบาะหนังให้นะคะ เย็บแบบเกรดพรีเมียมเลยนะคะ ติดสัญลักษณ์ Overland ให้ด้วย คอนโซลด้านหลังนะคะ มีความกว้างประมาณนี้เลยนะคะ ในส่วนของเบาะด้านหลังนะคะ ก็มีที่หิ้วแก้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มที่ชาร์จ มาพร้อมกับที่ชาร์จ Type C นะคะสำหรับใครที่อยากจะให้เพิ่มแอร์หลังสามารถแจ้งโอได้เลยค่ะ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยนะคะ กล้องมองหลังมาให้อยู่แล้วนั่นเองค่ะ ด้านท้ายกระบะท้ายประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะติดตั้งสัญลักษณ์โตโยต้าให้ให้เพิ่มนะคะสำหรับคนที่อยากได้นะ กันชนท้ายนะคะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลย เซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะคะ ในกรณีถ้าลูกค้าอยากจะทำเป็นสีดำเงาก็แจ้งได้นะคะ เพิ่มนิดนึงนะคะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับ Wireless Charger ด้วยนะ ในกรณีที่ไม่ต้องเสียบสายชาร์จวางโทรศัพท์แล้วก็ชาร์จได้เลยค่ะ ตัวนี้ก็คล้ายๆตัวท็อปเลย ออปชันเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจรุ่นพรีเมียมนะคะ โอบอกว่าคุ้มมากๆนะคะ รุ่นนี้ออปชันเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะ แต่งหล่อค่ะ แต่งหล่อแน่นอนนะคะ เดี๋ยวโอจะขึ้นรูปนะคะสำหรับใครที่อยากแต่งหล่อนะคะ ไม่ว่าจะเพิ่มเปลี่ยนบันไดข้างนะคะ ให้เป็นบันไดข้างแบบหล่อมากกว่านี้ หรือเพิ่ม roll bar นะคะ เป็น roll bar ขายาว roll bar ทรงปืนเหมือน Overland Overland Plus ก็ได้นะคะ ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สาม ห้า เจ็ด ห้า สาม สี่ เก้า นะคะ ตอนนี้ลดลงแล้วนะ จะจองก่อนนะคะ ได้ล็อกรถก่อนนั่นเองค่ะ